กินข้าวแม่ สูตรเด็ดเคล็ดลับการทำอาหาร เมนูโรตี มีขั้นตอนยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ วัตถุดิบในการทำแป้งโรตีนะคะ ก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์ ห้าร้อย กรัม เกลือค่ะ น้ำตาล เนยสดรสเค็มค่ะ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ เริ่มแรกนะคะ ก็จะนำแป้งนะคะ ที่ตวงเรียบร้อยแล้วนะคะ มาใส่ในอ่างผสมของเราค่ะ วันนี้เราก็จะใช้หม้อเป็นอ่างผสมนะคะ ก็คือถ้าใครไม่มีอ่างผสมนะคะ ก็สามารถใช้หม้อแทนได้นะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะนำน้ำนะคะ ใส่เกลือ ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ แล้วก็ใส่เนยค่ะ เนยที่เราใช้ในวันนี้นะคะ เป็นเนยสดแท้รสเค็มค่ะ แต่ถ้าใครไม่ชอบเค็มมากนะคะ ก็สามารถใช้เป็นรสจืดก็ได้ค่ะ แต่เราจะชอบเป็นเค็มๆหอมๆนะคะ ก็อาจจะสามารถลดเกลือหรือไม่ใส่เกลือตัวในตัวแป้งเลยก็ได้ค่ะ เราก็จะคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีนะคะ อันนี้เราก็สามารถใช้มือคนได้นะคะ แต่ว่าเราต้องล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ เพราะว่าอันนี้เราทำกินเองนะคะ แต่ว่าถ้าใครทำขายเนี่ยก็สามารถใส่เป็นถุงมือสำหรับทำอาหารก็ได้ค่ะ หรือว่าจะใช้เป็นตะกร้อมือแทนก็ได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าใครถนัดแบบไหนนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะมาทำหลุมนะคะที่แป้งนะคะ แล้วก็ใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไปค่ะ ก็ค่อยๆเทส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ แล้วก็คนทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ เราก็จะคนส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ให้เข้ากับแป้งดีนะคะ เราก็จะนวดนะคะ ให้แป้งเนี่ยไม่เหลือติดกับตัวหม้อเลยนะคะ เราก็จะใช้เวลานวดทั้งหมดนะคะ เป็นเวลาประมาณ ห้า นาทีค่ะ เมื่อนวดแป้งทั้งหมดครบ ห้า นาทีแล้วนะคะ เราก็จะพักแป้งไว้ก่อนนะคะ โดยการแรปด้วยพลาสติกแรปนะคะ หรือว่าเราจะใช้ฝาหรือว่าเป็นกะละมังมาปิดแบบนี้ก็ได้ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพักแป้งไว้ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ เปิดออกมานะคะ ก็จะได้แป้งประมาณนี้นะคะ เราก็จะนวดแป้งต่อนะคะ ใช้เวลาประมาณ สาม นาทีในการนวดแป้งค่ะ เมื่อนวดครบ สาม นาทีแล้วนะคะ ก็จะพักแป้งไว้เหมือนเดิมนะคะ เป็นเวลา ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ แล้วเราก็จะนวดต่อนะคะ อีก สาม ครั้งนะคะ อีก สาม รอบทำแบบเดิมนะคะ คือนวดอีก สาม นาทีนะคะ แล้วก็พักแป้งอีก ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ ทั้งหมดนะคะ ใช้เวลาในการนวดเนี่ยทั้งหมด ห้า ครั้งค่ะ เมื่อนวดแป้งครบ ห้า ครั้งนะคะ และพักไว้ ห้าถึงสิบ นาทีแล้วนะคะ เราก็จะนำแป้งนะคะ มาแบ่งนะคะ เป็นก้อนๆต่อได้เลยค่ะ นี่นะคะ แป้งนะคะ มันก็จะไม่ติดนิ้วเราออกมาเลยนะคะ ใส่น้ำมันลงไปในหม้อหรือว่าอ่างผสมนะคะ เราก็จะทำให้เขาทั่วๆก้นหม้อนะคะ ต่อมาก็ใส่เนยสดรสเค็มลงไปค่ะ เราก็จะตีๆให้เขาเข้ากันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมาใส่ถ้วยค่ะ ที่เราต้องมาผสมในหม้อหรือว่าอ่างผสมก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องนำแป้งนะคะ มาพักไว้ในอ่างผสมนะคะ แป้งเนี่ยจะได้ไม่ติดกับตัวหม้อหรือว่าอ่างผสมค่ะ ถ้าอยากให้เนยละลายเข้ากับน้ำมันมากขึ้นนะคะ อาจจะนำไปเข้าเวฟก็ได้ค่ะ ให้เนยละลายนะคะ ต่อมานะคะ เป็นขั้นตอนการแบ่งแป้งนะคะ เราก็จะนำแป้งนะคะ มาพับไว้ที่มือแบบนี้นะคะ แล้วมันก็จะสามารถบีบออกมานะคะ ได้เป็นลูกๆนะคะ แบบนี้เลยค่ะ พอได้เป็นทรงกลมๆแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำไปชุบกับน้ำมันแล้วก็เนยที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็นำไปพักไว้ในหม้อค่ะ ลูกต่อๆไปนะคะ เราก็จะทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็มาพับไว้ที่มือนะคะ แล้วก็ใช้มือนะคะ บีบเขาออกมานะคะ ก็จะได้เป็นก้อนกลมๆ เป็นลูกกลมๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะนำมาชุบกับเนยแล้วก็น้ำมันนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปวางไว้ที่อ่างผสมหรือว่าหม้อของเรานั่นเองค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ลูกที่ขนาดใกล้เคียงกันนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้ที่ขนาดเท่ากันเป๊ะๆอาจจะแนะนำว่าให้ชั่งน้ำหนักนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถนำแป้งนะคะ มาตีได้เลยนะคะ เราก็จะนำก้อนกลมๆนะคะ มาแผ่ให้เป็นแผ่นแบนๆแบบนี้ก่อนนะคะ และวิธีการตีนะคะ ก็จะจับแป้งมาตีแบบนี้นะคะ แล้วก็เราจะต้องวนนะคะ ให้ครบทั้งวงนะคะ สำหรับวิธีการตีนะคะ แป้งจะได้มีความหนาบางเท่ากันทั้งแผ่นค่ะ สำหรับวิธีการทอดนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันลงไปค่ะ แล้วก็ใส่เนยสดนะคะ รสเค็มลงไปแบบนี้เลยนะคะ ยิ่งใส่น้ำมันเยอะนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของความกรอบของโรตีค่ะ เมื่อน้ำมันได้ที่แล้วนะคะ ก็ใส่แป้งลงไปได้เลยค่ะ เราก็จะดูนะคะว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ยสีเหลืองสวยแล้วหรือยัง เราก็พลิกกลับด้านนะคะ เมื่อพลิกกลับด้านมาแล้วนะคะ เราก็จะเติมเนยสดนะคะ ลงไปอีกรอบหนึ่งนะคะ ที่เราใช้เนยสดแทนมาการีนนะคะ เพราะว่าเนยสดเนี่ยเขาจะไม่มีไขมันทรานส์นะคะ ก็จะเกลี่ยนะคะ ให้เนยเขาละลายนะคะ ซึมเข้าไปในแป้งนะคะ เสร็จแล้วก็อาจจะกลับด้านอีกสักรอบหนึ่งค่ะ เพื่อให้เนยละลายดีค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ตักขึ้นมานะคะ ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ แล้วก็ตักไปพักไว้ได้เลยค่ะ อาจจะไปพักไว้ในตะแกรงนะคะ เพื่อให้เขาสะเด็ดน้ำมันนะคะ ตัวโรตีเนี่ยก็จะยิ่งกรอบค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถนำมาทานกับนมข้นหวานนะคะ ราดลงไปแบบนี้เลยนะคะ หรือว่าจะใส่โรยน้ำตาลด้วยก็ได้นะคะ แต่วันนี้เราใช้แค่นมข้นหวานก็หวานแล้วนะคะ หรือถ้าใครทำขายนะคะ ก็สามารถเสิร์ฟในอีกรูปแบบหนึ่งก็ได้นะคะ เป็นการตัดนะคะ หรือว่าหั่นนะคะ ให้เป็นชิ้นๆนะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะดูน่าทานแล้วก็พร้อมทานได้ง่ายขึ้นค่ะ เสร็จแล้วก็ราดนมข้นหวานลงไปแบบจุกๆค่ะ แล้วก็โรยด้วยน้ำตาลนะคะ อันนี้ก็ตามความชอบได้เลยนะคะ พร้อมทานได้เลยค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ